ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานบอนสีที่บ้านฉางนะคะ ข้างๆไทยวัสดุนะคะ เนี่ยค่ะ บอนที่เข้าร่วมประกวดนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร สวยมากเลยสี โอ้โห แดงสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ คล้ายๆกับวังทองเลย
เข้ามาชมเข้ามาเชียร์
ของใครไม่รู้ เขายังไม่ได้ตัดสินเลยนะคะ
เลือก
ต้นนี้จะเป็นเจ้าหญิง
ซึ่งกติกาของแต่ละสนามก็จะไม่ค่อยเหมือนจะจะไม่เหมือนกัน
เนี่ยค่ะ ให้ดูชัดๆเลยเจ้าหญิง
หลักๆก็คือถ้าเขาจะมา
กระดูกของเจ้าหญิง
บางสนาม
กระดูกเขาจะเข้ม
ก็จะเลือกที่สิบต้นสุดท้าย
ก้านจะดำๆ
ต้นสุดท้ายแล้วก็เล็กน้อย
ต้นนี้จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดูฟอร์มสวยสมบูรณ์มากนะคะ เศรษฐีเงินล้านนะคะ
อย่างฟอร์มตอก็จะมีแบบค้ำใบ
ลักษณะของเศรษฐีเงินล้านดูใบเขานะคะ
ข้อลวด เส้นเดียว
สวยมาก เป็นไม้ที่น่าค้นหานะคะ เศรษฐีเงินล้านนะคะ
ต้นยี่สิบต้น
ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ดูลักษณะลูกไม้ โอ้ บอนสีที่เข้าประกวดนี่สีเงาวับเลย ต้นนี้พญามนนะคะ ชื่อพญามน ท่านใดสนใจเรามีจำหน่าย ต้นพญามนเบบีนะคะ เนี่ยค่ะ พญามน อุ้ยดูลูกไม้ต้นนี้นะคะ ดูสีลูกไม้ ลูกไม้ต้นนี้สวยมาก ลูกไม้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นทารารัตนะคะ ประเภทแปดนิ้วนะคะ นี่ทารารัตทารารัต ทารารัตสวยมากนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ ต้นนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ดูใบสาวนครชัยศรี เรามีเบบีจำหน่ายเช่นกันนะคะ ว้าว สาวนครชัยศรีนะคะ ต้นนี้สวยนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ สวยมากเลยลูกไม้ นี่ก็เศรษฐีเงินล้านเหมือนกันอีกต้น ดูลูกไม้ต้นนี้นะคะ ลูกไม้ต้นนี้กระดูกจะสีขาวนะคะ ใบของเขาก็จะออกสีแดงสีเขียวนะคะ จะมีสีเหลืองและเรื่อเขียวอ่อนๆนะคะ ต้นนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ น่าจะเป็นมณีล้อมเพชรแฝงนะคะ สวยมาก ฟอร์มสวยมากเลยต้นนี้ กระถางแปดนะคะ นี่ก็สาวนครชัยศรี ต้นนี้เหมือนฝันนะคะ ดูลักษณะเหมือนฝันนะคะ สวยมากเลย เหมือนฝันท่านใดอยากได้นะคะ เดี๋ยวเรามีจำนวนเราจะแบ่งปันนะคะ ต้นนี้แสงประภัสสรนะคะ แสงประภัสสร กระดูกจะออกสีชมพูเข้มๆออกเลือดหมูนะคะ ใบเขาจะออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ ทรัพย์เจริญนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นทรัพย์เจริญนะคะ โตเต็มวัยนี่สวยมาก นี่ทรัพย์เจริญค่ะ ต้นนี้ลูกไม้นะคะ ต้นนี้ลูกไม้สวยมากนะคะ ลูกไม้ต้นนี้สวย นพรัตน์จรัสแสงนะคะ สวยมากเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ ต้นนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ จะให้ชม นี่ดารานพรัตน์เมื่อเขาโต อันนี้อยู่ในกระถางแฝดนะคะ นี่ก็ดารานพรัตน์นะคะ สวยมาก ต้นนี้จะเป็นบัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์ค่ะ บัวสวรรค์นะคะ นี่จะเป็นทรัพย์คุณผลนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้เองพี่
อ๋อ
<laughs> ทรัพย์คุณผลแผลงนะคะ อุ้ยสวยมากเลยอะ สวยมากๆเลย เนี่ยต้นนี้สวยมากเลยเนาะ
<laughs> หลวงตาก็มีนะหลวงสี่อันนี้สี่สิบห้าเค
ค่ะพี่ โอ้ สี่สิบห้าเค โวเคโนนะคะ ถ้ามีหัวได้สักสิบชิ้นก็โอเคแล้ว
ตุ๊กแกเหรอ
ชิ้นโตๆนะคะ โวเคโนนะคะ โวเคโน สี่สิบห้าเค นี่มณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์ มณีจันทร์ไม้แบ่งสั้นคนเพลง มณีจันทร์ นี่จะหลวงตาเมืองนะคะ ดูลักษณะหลวงตาเมือง
หมายมาเอาโวคาโน่เนี่ย
นี้จะเป็นงานประกวดบอนสีชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ วันอาทิตย์ที่สองตุลาอยู่ที่บ้านฉางข้างๆไทยวัสดุนะคะ เพชรติวานนท์สวยมากค่ะ เป็นบอนที่น่าเก็บมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แดง โอ้โห แดงเลือดนกเลย ไปทางเลือดหมูแล้วนะคะ สีเข้มมากเลยนะคะ เพชรติวานนท์นะคะ คุณผู้ชม ก้านจะออกสีแดงๆช้ำๆเลยนะคะ นี่จะเป็นเศรษฐีพันล้าน น่ารักมากเลยต้นนี้ เศรษฐีพันล้าน ต้นนี้นะเมืองนนท์นะคะ น้าเมืองนนท์ค่ะ น้าเมืองนนท์ใครไม่มีให้ซื้อไว้นะคะ น้าเมืองนนท์เดี๋ยวจะกลับมาแรงอีกนะคะ น้าเมืองนนท์ น้าเมืองนนท์สวยมาก โอ้ดูมณีวาสนาเต็มฟอร์ม สวยเนาะ ของพี่เหรอ ต้นของพี่เหรอ อ๋อ โอ้มณีวาสนา ชอบใบอ่ะ ว้าว
ร้านตรง หกพันมีสองต้นกับหนึ่งดอก
มณีวาสนาสวยมาก ดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะคะ สวยมากเลย ดารานพรัตน์ ต้นนี้เทพจุตินะคะ เทพจุติ เดี๋ยวไม่เอากลับด้วยนะ เทพจุตินะคะ ดูลักษณะ เนี่ยเทพจุติ ประเภททรงพุ่มนะคะ ฮกหลงอันดับหนึ่งนะคะ ของใครไม่รู้ โอ้โห เลี้ยงได้เป็นพุ่มมากเลยนะคะ อาสงไขยนะคะ อันดับสองนะคะ อุ้ยอย่าเข้าไป อันดับสามนะคะ อันดับสามองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ อันดับสี่น่าจะเป็นสัจธรรมนะคะสัจธรรม
อีกสองประเภทนะครับ ไม้ก็ยังประมูลไม่หมดนะครับ
นี่เคยขายสัจธรรมไม่ใครใครได้ไปนี่โชคดีมากเลยนะคะ
แต่แต่แอดมินไม่อยู่แล้วแอดมินไม่อยู่แล้วนะครับ
พอกดโตเขาจะสวย
ไม้เหลือ
อันดับห้านะคะ
เท่าไหร่เท่านั้นนะครับคือปิดนะครับสิบห้าต้นเดี๋ยวยก
เพชรมณฑลนะคะเพชรมณฑล
ออกตรงนี้เลย
นี่องค์นี้ ต้นนี้องค์หญิงทอฝัน
มีไหมมีไหมมีมีใครจะมาเล่นประมูลไหมมีใครมาใส่ไหมครับ
ท่านใดสนใจนะคะ องค์หญิงทอฝันเมื่อโตเต็มฟอร์มจะสวยมากนะคะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะจะ
สวยมากๆเลย เกาะเกร็ดนะคะ
เอาไหมมีมีใครไหมผมเปิด
ป้าเกาะเกร็ดแล้วนะคะน่ะ ดูเกาะเกร็ด ต้นนี้น่าจะเป็นไก่พวก ไก่ตัวงาม ไก่ฝรั่งไปอย่างนั้นนะคะ สวยดี
พันครับ
นี้คล้ายๆหยกจักรพรรดินะคะคุณผู้ชม
ปราสาทเพชรมีใครมาใส่ไหมครับ สองพัน
สวยมาก
ปราสาทเพชรสองพันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องปราสาทเพชรครับพัน
เนี่ยค่ะเขามาออกร้านกันนะคะ
นะครับ สองพันบาทครับ
เนี่ยก็
สองพันนับสิบนะครับ
น่าจะเป็นหนุมานออกศึกนะคะอันนี้จะเป็นอมพระปรา
มีไหม สองพันนับสิบ
เนี่ยค่ะอมพระ
สองพันนับเก้า
เนี่ยค่ะ
ปราสาทเพชร
เขามาออกร้านกัน
ผงหน้าด่าง กระถางห้าไปเปลี่ยนลงไปได้เลย อ่ะ
นี่พญามุจลินนะคะพญามุจลินไม่จับนะ
ปราสาทเพชรนับหกครับ สองพัน
พญามุจลินพระโมคคลาเป็นบอนกาบนะคะ
ผมปิดเลย สองพันนับสี่ไม่มีใครใส่
พระโมคคลา
ผมปิดให้รัวๆปราสาทเพชรครับ
ออกมาพระโมคคลานะคะพระโมค
รายได้เข้าสมาคมนะครับเพื่อเอาไว้สนับสนุนในการประกวดบอนสีในสนามต่อไปนะครับ
เนี่ยค่ะพระโมคคลา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้วยรางวัลเรื่องของเงินรางวัลนะครับ
อันนี้นาคราชนะคะพญานาคราชท่านใดสนใจนะคะ inbox มาได้นะคะมีต้น baby แบ่งปันนะคะ
ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับก็อันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก อ่า สองพันปราสาทเพชร
ราคาไม่แพงเลยนะ
มีใครใส่เพิ่มอีกไหม ผมผมเปิดให้ทุกตัว
เนี่ยพญานาคราช
นับสี่ครับ มีใครใส่เพิ่มไหมทางฝั่ง
นี่องคุลีมา สวยมากเขาเลี้ยงไม้ได้สวยมากนี่หลวงราชเสน่หาหลวงราชเสน่หานะคะ
หนึ่ง ปราสาท
หลวงราชเสน่หา เป็นลูกไม้นะคะ
ไหม
นี่จะเป็นชวนชม
เอาไหมเพชรรุ่งเรือง
นี่ชวนชม
เอาไหมครับ
นี่ชวนชม
หรือตัดเดือน อันนี้ตัดเดือนอะไรครับ
ชวนชมนะคะ
ฮะ
ต้นนี้ศิลาเพชรนะคะเนี่ยศิลาเพชร
ถ้าไม่มี
เนี่ยศิลาเพชรนะ
มีไหมครับ
ศิลาเพชร
เอาไหมมีไหม ห้าร้อยนับสิบ
ดารานพรัตน์นะคะ
ห้าร้อยนับเก้า ห้าร้อยนับเก้านะครับห้าร้อยนับเก้า
เสียงนั้นเสียงประมูล
แปด เจ็ดไอ้หมื่น ตอนนี้เปิดอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ หก
ตัวนี้หาดนางรอง หาดนางรองสวยมาก
ตอนนี้อยู่ห้าร้อย
มหาชัยสวยมากนะคะ
ร้อยครับ
นี่ เป็นไม้ที่น่าสะสมเป็นไม้ป้ายอย่างสวยเลยค่ะต้นนี้เกาะล้านนะคะ เกาะล้านนะคะ เกาะล้านนะคะพัทยานารีบุรพานะคะ สวยมากเลย เก้ากะรัต เก้ากะรัตนะคะ สวยนะ ชื่ออะไรนะ หลวงพ่อเกสร
ได้อยู่
ดูเมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ เมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ เศรษฐีเมืองชนนี่ก็สวยมากเลยนะคะ สวยมาก
นิดๆนะคะสีมันจะนิ่งค่ะขายไปได้เลยค่ะ
ๆอ๋อ ฮาโลวีน ตอนกลางคืนเขาจะเรืองแสงนะคะ นึกว่าราหูอมจันทร์
ฮาโลวีนค่ะ คล้ายๆใช่ไหมคะพี่
ฮาโลวีนคล้ายๆเนาะพี่เนาะ เพชรมณฑล กระถางนี้เท่าไหร่อะคะพี่
พี่หมวย
เนี่ยเพชรมณฑล
ถามราคา
ก็ ปกติก็อยู่พันสี่เอาไปเก้าร้อยแล้วกันครับ
อ๋อ อ๋อ พี่เขาบอกเก้าร้อย ราคาทุน ต้นนี้องคุลีมาน เต็มฟอร์มจะสวยมาก ดูองคุลีมาน ก้านจะดำ ก้านจะมืดเลย
ถามได้ค่ะ
เนี่ยค่ะ องคุลีมาน ลำต้นจะดำ ก้านจะดำ บลูฮาวายนะคะ แพรกุหลาบ มะลิซ้อน ขุมทองนะคะ ขุมทอง สวยมาก นี่โชว์เก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น ต้นนี้วังสำราญนะคะ ร้านนี้สวยมากเลยนะคะ
เป็นแม่พันธุ์ของสวนค่ะอันนี้มณีรุ่งเรืองเป็นลูกของตัวนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มาใหม่เหรอ
อันนี้มณีรุ่งเรืองเพิ่งจดไปเมื่อเดือนกรกฎาค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
แล้วก็ต้นใหญ่ข้างล่างนั้นก็ใช่เหมือนกัน
อ๋อ ต้นนี้มณีรุ่งเรืองนะคะ
ต้นใหญ่จะอยู่ด้านล่าง
แม่อะไรอ่ะ
แม่เป็นวังสำราญ
อ๋อ แม่จะเป็นวังสำราญ พ่อจากอะไรเอ่ย
ของเพชรบุปผา
ฮะ
เพชรเพชรบุปผา
อ๋อ เพชรบุปผา
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้กาบ
รัตนะอะไรนะ ชื่ออะไร
มณีรุ่งเรือง มณีรุ่งเรือง
มณีรุ่งเรือง อุ้ยสวยมากเลย ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
ต้นนี้อยู่ที่สองหมื่นนิดๆค่ะ
ว้าว สองหมื่น ไม้กี่เดือนแล้วอ่ะ
ค่ะมันเป็นไม้เป็นไม้ที่เราเปิดชุดแรก
อ๋อสองหมื่น
ที่เอาออกบูธที่นี่
โอ้ สองหมื่น
ค่ะ
มณีรุ่งเรือง
ต้น นี้อยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็จะมี
ใช่ใช่ ตอนเป็นสาวสวยเนอะ
แต่
สองหมื่นนะเขาบอก มณีรุ่งเรืองว้าว
แล้วก็มีตัวนู้นค่ะ เป็นเพิงบุญไม้จดวันนี้
เรื่องบนนะครับ
ค่ะ
จดทะเบียนวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ของต้นนี้
เพลิงบุญนะคะ
ต้นนี้อยู่ที่สองหมื่น้ห้าค่ะปล่อยไป
อู เพลิงบุญ
สี่ต้นแล้ว ปล่อยไปที่สวนพี่แทนสามต้น
เพลิงบุญ ท้ายด้วยต้นทุเรียนนะคะ น่าจะเป็นหมอนทองนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ทิว
จะพาไปต้นไม้ไปเที่ยวค่ะ
อ๋อ มาเที่ยวมาดูต้นไม้เหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ